เป็นหนึ่งในเรื่องหนึ่งซึ่งสำเร็จ
เฮ้ยพี่พันธุ์น่ะ
หนึ่งชีวิตนะครับ แต่ตอนนี้ในอีกมุมหนึ่งของโลกหลายคนอาจจะทราบข่าวอยู่นะครับกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวซึ่ง
คู่รัก คู่รักถูกกีดกันเหรอพันธุ์ฮะ คู่รักกูกีดกัน
ผมว่าน่าจะถือว่าใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ตุรกีกันนะครับตัวเลขผู้เสียชีวิตเมื่อเช้านี้นะครับประมาณ
ไม่ไหวอ่ะ นะ
8,000 กว่าชีวิตแล้วก็เชื่อว่ายังติดอีกศพ
แม่ขี้เกียจอาบน้ำให้น้องเหม็นคาว
นะครับที่หาไม่เจอและไม่มีคนช่วยเนื่องจากว่าช่วยไม่ไหวเนี่ยนะครับตัวเลขอาจจะไปได้ถึงหลายหลายหมื่นคนสำหรับการเสียชีวิตที่เกิดขึ้น
นะ พอแล้ว นะกลับบ้านเลยหนูพันธุ์น่ะ นะลูก
ที่ตุรกีและก็ซีเรียนะครับตึกถล่มไปแล้วถูกนะครับประมาณ 8,000 ตึกนะครับและ
แม่ขี้เกียจอาบน้ำให้น้อง น้ำลายมึงนี่ให้แฉะหมด นะ
8,000 ตึกนั้นยังไม่มีจำนวนคนมากพอที่จะ
ไปหาไอ้ขาวไปตัวขาวๆไปหน้าบ้านมึงอะไป
แม้จะได้ยินเสียงร้องอยู่แต่จำนวน
นะไอ้หนูจูนมันไอ้พันนี้
ก็เชื่อว่ายังต้องส่งใจนะครับรวมถึงส่งอพยพน้องไทยด้วยก็ติดตามกันแล้วกันนะครับวันนี้กลับขอบคุณนะครับทั้งสองท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับมา
ตัวมันเล็ก นะ หนูจูนตัวเล็กลูก อันนี้ก็อุ้ยรอผู้บ่าว ไอ้รอผู้บ่าวดิ้งดิ้ง
พูดคุยกับเราหัวหน้าก้อยและหัวหน้านะครับกับรายการครั้งนี้ขอบคุณมากๆครับ
รอผู้บ่าวดิ้งดิ้งไอ้หนูอะ ฮะ คักขนาด
ครับผมแล้วก็ขอบคุณแทนคนไทยด้วยนะครับสำหรับสิ่งที่ทั้งสองท่านและก็ทั้งทีมทั้งหมดที่อยู่ที่นั่น
กีดกันความรัก ฮะ
ช่วยกันทำภารกิจนี้จนสำเร็จลุล่วงด้วยดี
หามามีกีดกันความรักเหรอลูก
แล้วก็มาแบ่งปันกันกับวิธีการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบแบบชัดเจนเคลียร์กันชัดๆกันในวันนี้ด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนของเราครับ Fisherman Friend Cherry หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษราคา CPU
ไม่ได้หรอก ตายยังเขียดเลยนะจูนจะบอกให้ รู้ป่ะลูก อาบน้ำเสร็จแล้วตัวหอมแล้ว
ถ้าคุณชอบคอมพิวเตอร์ประเทศไทย
นะ โอ้ยไอ้เจ้าหนูพันธุ์ในขาวกุบเลยอะ
สมรู้นมทางเลือกเพื่อสุขภาพจากออสเตรเลีย
ฮะ ไปบ้านไป
ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าดำ
ไปหนูพันธุ์ไปบ้านไป
ผิวสวยได้ในสไตล์คุณ